การขอขมากรรมเนี่ยครับหลวงตา เราต้องขอบ่อยหรือขอ
ขอเราก่อน อย่าไปขอเขาขอเราก่อนตัดที่เราก่อน ตั้งสัจจะอธิษฐานนะ
ครับ
จักรพรรดิกับหลวงปู่พุทธธรรมสังฆะ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ใครก็ตามที่เคยด่าเคยฆ่าเคยทรมานเคยอะไรข้าพเจ้าในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ไม่เอาเรื่อง
อืม
ตัดที่เรา
ครับ
ตัดบ่อยๆเลยนะ เห็นใคร มันรู้สึกมัน <laughs> รู้สึกมัน ตังหงิดตังหงิดมันมีความรู้สึกหรอกใช่ไหม
ครับ
ไม่เคยเจอกันแล้วแต่ไม่ชอบมันเนี่ยมันใช่แล้วล่ะ ก็โหสิกรรมเข้าไป
ครับ แล้วไม่เคยเจอกันเจอครั้งแรกแล้วชอบเลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้อาจารย์อย่าเพิ่งโหสิกรรมนะฮะ บอกเขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
มันเป็นกรรมดีเข้าใจไหม
กรรมดีนะครับ
กรรมดีต้องอนุรักษ์กรรมไม่ดีก็ต้องตัดไง
อืม ครับ อ๋อ
มันมีทุหลายองค์เห็นแล้วก็อธิษฐานเลย
ครับ
ฝากความดีไว้นะ
อ๋อ
พวกเรานี่แหละ
เพราะอย่างมีญาติธรรมบอกว่าเพิ่งมาเจอหลวงตาได้เมื่อตอนต้นปีเนี่ยพอเจอครั้งแรกแล้วนับจากวันนั้นเนี่ยครับ คือต้องตามหลวงตาตลอดเห็นที่ไหนใกล้ก็ต้องไปเพราะเห็นแล้วมีความสุขก็เลยต้องอยากตามไปตามไปเจอไปเห็นไป
โอ้ บวชเลย อ้าว ก็บวชตามเลยไง
อ๋อ ครับ คือเหตุที่เห็นหลวงตาแล้วมีความสุขกลับไปบ้านก็ต้องมีความสุขอยู่นะ
มันก็มีทุกคนอ่ะหนูรักหลวงตานะ
ครับ
แล้วก็หายหัวไปเลย
<laughs>
พอเห็นหน้าก็ออกหนูยังรักหลวงตาอยู่นะจ๊ะ
อืม
ก็ดีนะมันยังรักอยู่
ครับ ถ้ารักกันจริงต้องบวชนะ
ถูก ต้องไปโน่นอ่ะ
ไปด้วยกันข้างหน้า
ถูก
เพราะหลวงตายังต้องเว้นว่ายตายเกิดอยู่
โอ้นานเลย
ครับ ทีนี้ เขาเลยถามว่าหนูจะยังเกิดทันหลวงตาไหมนะ
โอ้ถ้าไม่ฝึกก็ไม่ทันนะฮะ
หลวงตาไม่รอนะครับ
โอ้ใครจะไปรอใคร การรอคอยเป็นทุกข์อย่างยิ่งนะ
โอ้
เหมือนทุสมัยเป็นฆราวาสเป็นรอสาวอ่ะหงุดหงิดไหมเอา
ครับ หงุดหงิดครับ
ถูก
หาคนใหม่แล้ว
เมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่จะมาเนี่ย หงุดหงิดนะ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปงั้นนะ
อืม อ่ะแล้วจะทำยังไงให้ทันหลวงตาเอาว่าชัวร์ๆเลยครับ
ทำยังไงไม่ทันเหรอ อารมณ์ไง
ทันในอารมณ์
ใช่อารมณ์ไม่ดีไม่คบไง
ครับ อืม
ต้องอยู่กับพระ <laughs> ต้องอยู่กับหลวงปู่
ครับ
อยู่กับจักรพรรดิ
ครับ
จริงๆแล้วสวดมนต์ในเท่นะ เมื่อก่อนหลวงตาไม่รู้ หลวงตาสวดมนต์นะ เขาบอก คนเขาเห็น เขาบอกเท่ขนาดไม่ได้สวดจักรพรรดินะ เขาบอกว่าหลวงตาแต่งลิเกเลย ลิเกก็คือเทวดานั่นน่ะใส่ชฎาใส่อะไรพวกนั้นน่ะ ลองนึกดิตุไปไหนเนี่ย
ครับ
ลองทรงเครื่องดูเนี่ย เขาเห็นเขาก็บอกเนี่ยสวดมนต์นี่แหละเวลาสวดเนี่ยทุกกำหนดไปเนี่ยคนเยอะๆเนี่ย
ครับ
ใครก็ได้ที่ให้เห็นข้าพเจ้าทรงเครื่อง
อ๋อ
เราจะได้รู้ว่าบุญเรามีเท่าไหร่
ครับ
คือความสว่างคือเครื่องคือ option นั่นแหละ
ครับ
เพราะเราสวดมนต์เนี่ย พุทธมนต์เนี่ยจักรพรรดิมาแน่นอนหลวงปู่มาแน่นอนพรหมมหามาแน่นอน
ครับ
แล้วบุญเราในอดีตมาแน่นอนนะเพราะเราบันทึกไว้ไง
อืม มันก็ทำให้เราเชื่อด้วยว่าสิ่งที่เรากำหนดเนี่ยมันอยู่กับเราจริงไหม
ถูก
ครับ
มันจริงอยู่แล้วกำหนดอะไรมามันก็มีความรู้สึกอยู่แล้วนะ
อ๋อ ครับ ทำไมคนเห็นหนูถึงขนลุกอยู่ใกล้ๆหนูถึงขนลุก
เอาก็หนู
หรือหนูมีผีตามหรือหนูมีอะไรอยู่กับหนูหรือเปล่าครับ
ไม่ หนูเป็นจักรพรรดิ
อ๋อ
พลังงานเยอะ
ครับ
เขาอยู่ใกล้ๆเขาก็ขนลุกแล้ว
อ๋อ
ทุกคนในสวดเนี่ยสวดมนต์ไปเนี่ยอยู่มานานๆเนี่ย ไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่ไม่สวดเขาจะขนลุก
ครับ
เรื่องจริงเลยเนี่ย ทุกคนในส่วนใหญ่อะ
อืม
ยิ่งคนฉลาดหน่อยเห็นหน้ามันก็แผลมันแล้ว ต้องปูแผลมันหน่อย
<chuckles> ครับ
อย่างตู้นี่ถ้าคุ้นเคยก็แผลไปเถอะ
<chuckles>
เดินเข้ามาเอามือล้วงกระเป๋า
สองเท้าก้าวเข้ามา
เข้ามา
ครับ
<laughs> มาหยอดตู้ <laughs> มาหยอด
<chuckles>
ย่าม
อ๋อครับ
เขาก็จะมาหยอดย่ามตัวแล้ว เนี่ยได้ผลแล้วแหละตอนเนี้ย
ครับ
ลองดูสิ
อ๋อ อันนี้ก็คือทำให้เราเชื่อไปเรื่อยๆถ้าเราพิสูจน์ครับ
ถู กไง
อืม
แต่บางคนเราก็บอกอย่าเลยฮะ
เอ็นดูเขา
เอาไว้ใช้เหอะมันเหลือน้อยอะไรประมาณนี้
ครับ <chuckles> คนที่จะปรารถนาเป็นอย่างหน่อพุทธภูมิหรือพระโพธิสัตว์เนี่ยครับหลวงตาอย่างน้อยเขาต้องเคยปรารถนามาก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าครับ หรือเริ่มใหม่ๆได้
เริ่มใหม่ก็มีฮะ ถ้าเริ่มใหม่จะบันทึกบุญตลอดนะ
ครับ
เพราะบุญ มันจะทำให้เรา มีบุญผู้อนุรักษ์บุญ มันจะทำบุญตลอดชีวิต อธิษฐานเกิดเลย
ครับ
ส่วนใหญ่นะ พระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยเวลาเกิดเวลาตายเขาเกิดเลย
ครับ
มีแบ็คอยู่หลวงปู่ หลวงปู่เกิดเลยนะครับ
ครับ
ผมต้องการ ในยุคนี้ ประมาณหลายร้อยชาติหน่อยนะเยอะนะทุก
ครับ
เพราะตอนนี้หลวงปู่ท่านดูแลอยู่
อืม
หลวงพ่อท่านดูแลอยู่
ครับ
เขาเจ้าเข้าใจไหม ผู้ที่ดูแลพุทธศาสนานะคือพุทธเจ้าองค์ต่อไป มันเป็น ปกติ เหมือนลูกเราอะ เวลามันมีเมียนะ มันก็ดูแลลูกมันนะใช่ไหมล่ะเราดูแลมันมันดูแลลูกมันเป็นวัฏจักร
สืบทอด
เพราะฉะนั้นเราขอท่านเนี่ย ท่านไม่เอา
ครับ
ถ้าเรา มีในอนาคตคนข้างหลังเราขอเราอีกทีไง
ขอเราอีกที
มันเป็นสายใยแห่งกรรม
อ๋อ
หนีไม่พ้นหรอกในการขอ
อ๋อ
ไม่มีก็ต้องขอไม่เข้าใจก็ต้องฝึกนะ
ครับ ทีนี้อย่างหลวงปู่ก็เป็นโพธิสัตว์ใช่ไหมครับหลวงตาก็ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ทีนี้อย่างพวกเรานะครับ จำเป็นต้องเป็นอยู่ในคลื่นนี้หรือถ้าเกิดว่าคนที่ปรารถนาไม่เกิดแล้วมาอยู่ในคลื่นของพระโพธิสัตว์นะครับ แล้วจะต้องปฏิบัติอย่างไร เพราะมีคนเข้าใจว่าสวดจักรพรรดิสายนี้ต้องเกิดเท่านั้นนะครับ
ไม่จริง หลวงพ่อนะเองจะภาวนาอะไรก็
ครับ
เองมีกำลังเมื่อไหร่ เองก็ไม่เกิดมันอยู่ที่กำลังใจท่านบอก กรรมฐานนะเหมือนกันหมดนะ บางที เขาไม่รู้ว่าเอ๊ะสวดมนต์มันจะ ไม่เกิดได้ไหม ทำไมจะไม่ได้ตุ
ครับ
สวดไปนานๆเข้ามันเพลินนะมันจะนิ่งไหม นิ่งอ่ะ พอมันนิ่งมันเบาแล้วมันพิจารณาออกไหม ออก ท่านอธิบายชัดๆนะเองจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามนะเองปรารถนาเป็นไม่เกิดเองปรารถนาเป็นหนอปัจเจกภูมิหรืออะไรก็ตาม เองต้องผ่านพรหมท่านบอก ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่อารมณ์เบา อารมณ์ <laughs> ไม่รำคาญเข้าใจไหม ถึงรำคาญก็ไม่นาน มันไม่มีใครไม่รำคาญหรอกยกเว้นพระอรหันต์นั่นน่ะยกเว้นคุณไม่เกิดรำคาญแต่มันไม่นาน นั่นนะพิจารณาได้แล้ว พิจารณาจะสร้างบารมีพิจารณาจะเร่งกำลังส่วนไหนที่มันไม่พอเพื่อจะต้องการไม่เกิดนะ ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกถ้าฝึกจริงๆเหมือนเราเรียนหนังสือนะเรียนทั้งโลกเนี่ย ถ้าขยันเรียนจะจบไหมเอา จบ บางทีจบก่อนด้วยเอา ถ้าขี้เกียจล่ะ ไม่จบ แต่อย่าเรียนเลยทางโลกมาเรียนธรรมดีกว่า มันหลายภพชาติ เรียนโลกมาชาติเดียวติดด้วยนะ ตำแหน่งดีเงินเดือนดีนะติดไหม
ก็หลุดยากแล้ว
หลุดเลยหลุดโลกเขาเรียกว่าหลุดโลกเนี่ยหลุดอย่างเงี้ยแหละหลุดไปทางโลก
ครับ
ถึงมีทรัพย์มากมันใหญ่ๆจะเล็กจะยากดีมีจนยังไง ทุกข์นะฮะตาย ตายแล้วเกิด
อืมครับ
คิดสั้นตรงนี้คิดสั้น
ครับ
ถ้ามีแล้วก็ฝึกไปสาธุด้วย มันก็จะมีไปเรื่อยๆหลายภพชาติเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกเนี่ยเราโชคดีที่มาสวดมนต์เนี่ย ใช่ไหมมนุษย์ไม่มีอะไรมีอาหารที่หัวใสเครื่องนุ่งห่มมันก็ตายแล้วล่ะ ยิ่งยุคนี้100 ปี 40,000 วันนะ วันหนึ่ง24 ชั่วโมงพูดประจำนั่นแหละ แล้ววันนี้บันทึกอะไรนะคือกรรมแล้วนะ หนีไม่พ้นนะเกิดมาในโลกมนุษย์ข้างหน้าเนี่ยเจอแล้วที่ตัวเองทำไว้อะ ถ้าอยากหนีจากมันก็ต้องฝึก
ครับ คือไม่ต้องโทษใครสิ่งที่เราเจอในชาติปัจจุบัน
ตัวเราชัดๆเลยหน้าตาร่างกายเนี่ย
เพราะเราเคยทำไว้
แค่พิจารณาชาติปัจจุบันก็รู้แล้วว่ากูเกิดมายังไง
อ๋อ ครับ
กูทำกรรมอะไรที่นี่ว่าเกิดมาลักษณะเนี้ยทำไมไม่เหมือนคนอื่นเขา
บุญกรรมแตกต่างกัน
กรรม
ครับ
ล้วนๆเลย
อืม เพราะฉะนั้นหลวงตาถึงบอกถ้าอยากดีในอนาคตข้างหน้า
บวช
อ๋อ
อ้าวก็ถูกแล้วไง
ครับ
บวชมันดีนะตุ ไม่ต้องทำงานเนี่ย
อย่างเราไปย้อนดูประวัติเก่าๆคนที่เป็นใหญ่ไม่ว่าจะเคยเป็นกษัตริย์เป็นนักรบมาบั้นปลายเขาก็อาจจะต้องบวชหรือ
บวชนะ
ก่อนตอนเป็นเด็กเขาก็บวชมาก่อน
บวชฮะ
ต้องมีเชื้อทุกชาติเลยอย่างเงี้ยหลวงตา
ถูก ถ้าไม่มีเชื้อก็ไม่บวชถ้าอยากมีเชื้อก็ทำชาติเนี้ย
อ๋อ
ชาติหน้าก็มีเชื้อ
ครับ
คนไทยทำไมให้ลูก บวช
บวชเณรใช่ไหมครับ
เพราะต้องการให้มีเชื้อ
มีเชื้อ
คือต้องการบันทึกไว้ไง
ครับ
มันไม่มีอะไรมากหรอกท่านว่าอยากรวยมันไม่ยากหรอกตุสวดมนต์นี่ก็รวยได้
ครับ
หลวงตาก็ ใหม่ๆก็ไม่เชื่อท่านหรอกไอ้สวดมนต์มันจะรวยได้ยังไงอะ เราก็คิดเองไม่ยังไม่ทำเลย เองยังไม่ได้สวดเลยท่านบอกไม่คิดไปถึงนู่นแล้วเขาบอกรวยก็รวยดิ ก็เลย โหขยันจริงๆนะ คืออยากรวยนะขยัน ท่านบอกอารมณ์ไม่ดีทางโลกนี่เองกลับมาเร็วๆกลับมาเร็วๆอย่าไปนาน
ครับ
เดี๋ยวคลื่นมันจะไปยาวเลย โห ตอนเป็นฆราวาสนี่ยิ่งกว่าพระอีกทุก บันทึกบุญตลอด นอนก็สวดมนต์ ฝันก็ยังบันทึกบุญอีกอ่ะ โหลองคิดดูเลย29มา80เนี่ย บุญขนาดไหนเนี่ย โอ้บอกไม่ถูกหรอก แต่ <laughs> ใช่ไหม เกิดตายแล้วนะ ชาติหน้ามันจะบันทึกไหมเอา
ครับ
บันทึกแน่นอนนะ
อืม เอาถ้าว่าถ้าเกิดชาตินี้ลงทุนบวชเต็มที่ชาติหนึ่ง ชาติหน้าขอไม่เป็นพระแล้วได้ไหมครับหลวงตา
ไม่จำเป็นนะทุก
อ๋
เป็นกษัตริย์ก็ได้
อ เป็นกษัตริย์ก็ได้
ใช่เป็นใหญ่ทุกชาติแหละเพราะต้องการเอาความเป็นใหญ่เนี่ยสร้างบริวารบารมี
อืม อ๋อ
สร้างอะไรเหมือนในหลวง ร.9นั่นนะ
ครับ
ท่านสร้างปัญญาบารมีนั่นนะ
อืม
ชีวิตตลอดเลย คิดถึงเรื่องคนอื่นตลอด
ประโยชน์ของ
ถูกฮะ
ประชาชนครับอืม
ถูกฮะตรงไหนที่มันแห้งแล้งท่านก็จะไป ลุยเข้าไปนั่นคือโพธิสัตว์จริงๆไม่ได้นั่งมาเสวยบุญนะ
โอ้ ครับ
ไม่
อ๋อ
ขับรถไปเองด้วย
อ๋อ
เอาจริงๆนี่คือโพธิสัตว์ไง
ครับ
หลวงพ่อ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย ทั้งที่บุญเต็มแผ่นดินนะ ถ้าไม่ได้เกิดมาเสวยบุญมานั่ง เช้า6 โมงก็ออกมา6 โมงเย็นก็กลับ เข้าห้อง
ครับ
<laughs> ไม่ได้ลงจากกุฏิเลยคิดดูเลย แล้วบุญเยอะขนาดไหนท่านยังไม่ได้เอามา เสวยบุญนะอย่างเราเนี่ย กินเงินเดือนเดือนนี้ เดือนหน้าไม่ทำดีกว่ามั้งประมาณเนี้ย <laughs> มันก็ไม่มีกินนั่นแหละท่านบอก <laughs> ทำให้จิตมันเบา แล้วมันจะเกิดความเคยชินท่านบอก อย่าทำให้จิตมันหนัก จิตหนักงานหนักนู่นหนักนี่หนักงานหนักโอ้ยหนัก ลองคิดดูที่จะแกะออกแต่ละอย่างเนี่ยโอ้ลำบาก เวลาชวนไปวัดโอ้ไม่ว่างนะ <laughs> โน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย คือจิตไม่เบา ถ้าอยากให้จิตมันเบาก็ต้องมาสวดมนต์ไง สวดทุกครั้งเนี่ยห่างหมดเลย กิเลสตัณหาอุปทาน <laughs> ห่างจากโกรธโลภหลงห่างจากอารมณ์ไม่ดีหมดเลย ห่างกายกรรมวจีกรรมไม่มี <laughs> อาจจะมีมโนกรรมเล็กน้อยชั่วโมงนี่แน่ ถ้าวันหนึ่ง7 ชั่วโมงนะ โอ้วันหนึ่ง24 ชั่วโมงอะอย่างน้อยเนี่ยถ้าคนฝึกกรรมฐานจริงอยากรู้อะไรเร็วๆนี่นะ จดจ่อนะกินนอนสวดมนต์นี่แหละ อย่าไปคุยกับใคร เขาถามก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบคำแล้วก็ไปเลยนะโมพุทธายหรือไม่ก็แผ่ให้มันไปก่อนหลวงปู่อย่าให้มันคุยนะ เอาเขาใช้อย่างนี้
ครับ
หลวงพ่อก็ใช้อย่างเงี้ย
อืม
วันนี้หลวงอย่าให้หัวหน้ามันด่าผมนะครับหลวงพ่อ
ครับ
เดี๋ยวผมไม่มีโอกาสสวดมนต์ <laughs> ผมต้องโกรธมันแน่เลย <laughs> ประมาณเนี้ย <laughs> อ้าวก็ถูกแล้วใช้ทุกเรื่อง
ครับ
ใช้หลวงพ่อทุกเรื่องเห็นเมื่อไหร่ก็รูปเมื่อไหร่ก็หลวงพ่ออย่าลืมสตังค์นะครับ